สวัสดีครับคุณเค้กโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวยสมคำล่ำลือจริงๆเลยนะฮะที่เขาว่ากันว่าแหมเหมือนดารามาขายหอยทอดเลยทีเดียว วันนี้ผมขออนุญาตคุณเค้กเป็นลูกมือหน่อยได้ไหมฮะ
ยินดีค่ะ
โอเค โอ้โหคุณเค้ก
ค่ะ
นี่มันกระทะหรือลานสเก็ตครับเนี่ยทำไมมันใหญ่โตกว่าร้านอื่นเขาขนาดนี้ล่ะครับ
ใช่ค่ะกระทะร้านเรานะคะ เป็นกระทะไซส์สั่งทำพิเศษนะคะ ความกว้างคือแบบเกือบหนึ่งเมตรเลยค่ะ
อืม นี่ลงไปแล้วคุณผู้ชมนี่ตอกไข่ลงไปเลยนะครับโอ้โห คุณผู้ชมครับมาดูไซส์หอยของเขาตัวใหญ่สดเนื้อแน่นมากๆเลยล่ะครับ
หอยที่ร้านเรานะคะ จะเป็นหอยส่งตรงจากชลบุรีเลยค่ะ เราจะให้ชาวประมงคัดไซส์ไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหอยร้านเราจะสดใหม่ทุกๆวันเลยค่ะ
อืม โอ้โหดูบางกรอบขนาดนี้ผมว่านะมันต้องกรอบนานแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
แป้งที่ร้านเรานะคะ ถ้าพักไว้ให้เย็นนะคะ สามารถกรอบนานถึง สองถึงสาม ชั่วโมงเลย เราจะรีดน้ำมันออกให้เยอะที่สุดนะคะ เพื่อให้แป้งของเรามีความบางกรอบและไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เสร็จแล้วเนาะ
หอยแมลงภู่ทอดกรอบของเราอะค่ะ
คุณผู้ชม นี่คือหอยทอดที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะผมไม่เคยกินหอยทอดแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยทีเดียวคือแป้งแล้วเนี่ยบางกรอบแล้วก็อร่อยมีรสชาติกลมกล่อมอยู่ในเนื้อแป้งแล้วนะฮะและยิ่งกินคู่ไปกับซอสโอ้โหมันฉ่ำอยู่ในปากอร่อยมากๆเลยนะครับ
ร้านเฮงหอยทอดชาวเล กรุงเทพมหานคร การันตีโดย The Spoon สองช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.